สวัสดีครับ ดี้ครับจะมาสอนท่องสูตรอนุพันธ์ อนุพันธ์ของผลบวกได้ผลบวกของอนุพันธ์ อนุพันธ์ของผลต่างได้ผลต่างของอนุพันธ์ ดิฟค่าคงที่คูณฟังก์ชันได้ค่าคงที่คูณดิฟฟังก์ชัน อนุพันธ์ของผลคูณได้หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า อนุพันธ์ของผลหารได้ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างทั้งหมดหารด้วยเลขกำลังสอง ดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์ ดิฟ x เทียบ x ได้หนึ่ง ดิฟ c x เทียบ x ได้ c ช้าไม่ติด ดิฟ x กำลัง n เทียบ x ได้ nx กำลัง n ลบหนึ่ง ดิฟ u กำลัง n เทียบ x ได้ n วงเล็บ u กำลัง n ลบหนึ่งดิฟ u เทียบ x ดิฟไซน์ซีตาเทียบเซตาเท่ากับคอสเซตา ดิฟไซน์เคเซตาเทียบเซตาเท่ากับ k คูณคอสเคเซตา ดิฟคอสเซตาเทียบเซตาได้ลบไซน์เซตา ดิฟคอสเคเซตาเทียบเซตาได้ลบ k คูณไซน์เคเซตา ดิฟคอส u เทียบเซตาได้ลบไซน์ u ดิฟ u เทียบเซตา ดิฟแทน u เทียบเซตาได้เซกสอง u ดิฟ u เทียบเซตา ดิฟคอสเซตาเทียบเซตาได้ลบโคเซกกำลังสองเซตา ดิฟ sec u เทียบเซตาได้ sec u tan u diff u เทียบเซตา ดิฟโคเซกเทียบเซตา ได้ลบโคเซกเซตาคอสเซตา ดิฟโคเซก u เทียบเซตาได้ลบโคเซก u คอส u ดิฟ u เทียบเซตา ดิฟ a กำลัง x เทียบ x ได้ a กำลัง x ล็อกธรรมชาติของ a ดิฟ a กำลัง u เทียบ x ได้ a กำลัง u ล็อกธรรมชาติของ a ดิฟ u เทียบ x ดิฟ e กำลัง x เทียบ x ได้ e กำลัง x ดิฟ e กำลัง u เทียบ x ได้ e กำลัง u ดิฟ u เทียบ x ดิฟล็อกธรรมชาติของ u เทียบ x ได้หนึ่งส่วน u ดิฟ u เทียบ x